พื้นฐานพระอภิธรรม ตอนที่เจ็ด ที่สำนักงานมูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนา กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
เพราะฉะนั้นปัญญาของเราที่จะรู้ความจริงเนี่ยนะคะก็จะค่อยๆเข้าใจขึ้นถึงความต่างของขณะที่เป็นภวังคจิต คือขณะที่หลับสนิทนะคะและขณะที่เป็นมโนทวารวิถี ต่างกันแล้วใช่ไหมคะเพราะเหตุว่ากำลังหลับสนิทเป็นใครอยู่ที่ไหนทราบไหม มีพี่น้องกี่คนเรื่องยุ่งๆตอนก่อนจะหลับเนี่ยมันหายไปไหนหมดในขณะที่กำลังหลับเนี่ยไม่มีเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าพอตื่นขึ้นแล้วเนี่ยค่ะ มีหมดทุกอย่างมีเรื่องมีราวต่างๆนี่ก็แสดงเห็นว่าต้องเทียบเคียงนะคะความต่างของสภาพธรรมะที่มีจริงๆว่าขณะที่หลับสนิทไม่ฝันเลยไม่มีอะไรปรากฏกับขณะที่แม้ตื่นแต่สิ่งอื่นไม่ได้ปรากฏแต่คิด ขณะนั้นก็ยังมีคิดในความมืดสนิทเนี่ยนะคะ มีคิดไม่มีแสงสว่างขณะที่คิดเนี่ยค่ะหลับตา พิสูจน์ได้เลยนะคะ ตอนนี้ทางตาเนี่ยจะมาคั่นและเราก็ยังคงคิดว่าเป็นสิ่งที่ปรากฏทางตาเนี่ยยังไม่ไหวยังคิดไม่ออกนะคะยังจำไว้ว่าเป็นคนนั้นคนนี้จนกว่าเราจะค่อยๆไตร่ตรองและพิจารณาว่าในขณะที่คิดเนี่ยค่ะแม้ไม่เหมือนกับขณะที่หลับสนิทเพราะหลับสนิทนั้นไม่ได้คิดเลยไม่ฝันด้วย แต่เวลาตื่นเนี่ยนะคะก็ไม่ได้เห็นแต่ว่ามีคิด เพราะฉะนั้นความคิดตรงนั้นน่ะก็มืดสนิทแต่ก็ยังไม่เหมือนกับขณะที่อะไรอะไรไม่ปรากฏเลย ในขณะที่หลับสนิทนี่ก็เป็นขั้นๆจนกระทั่งถึงขณะที่เห็นนี่ก็ต่างกับขณะที่คิดนะซึ่งคิดเนี่ยมืดสนิทแต่เห็นนี่ไม่มืดเลยและขณะที่ได้ยินเสียงก็ยังมีลักษณะของสภาพธรรมะอย่างหนึ่งปรากฏจริงๆและให้อุ่นใจ ว่ายังมีเรา เห็นไหมคะว่าความที่เราติดข้องในความเป็นตัวตนในภพในชาติในเสียงในทุกอย่างนะคะกว่าจะค่อยๆขัดเกลาละคลายแซะจะทำวิธีไหนยังไงใช้คำอะไรก็ตามแต่นะคะแต่เป็นสิ่งที่ติดสนิท ต้องใช้การเวลาจริงๆนะคะที่อาศัยความที่เข้าใจขึ้นจากการฟังทีละเล็กทีละน้อยนะคะ อบรมเจริญปัญญาที่จะเป็นปัญญาของเราเอง ที่เมื่อได้ฟังพระธรรมชาติไหนสามารถที่จะรู้ว่านี่คือพระธรรม แต่ว่าการตรัสรู้ของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่บ่อยนะคะแล้วก็ไม่เร็ว เพราะฉะนั้นจากโลกนี้ไปแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหน สามารถที่จะได้ยินได้ฟังไหมได้ยินได้ฟังอาจจะได้แต่เข้าใจหรือเปล่าเช่นแมวนกเป็ดไก่ได้ยินได้แต่เข้าใจหรือเปล่านี่ก็เป็นเรื่องที่เราจะเห็นประโยชน์สูงสุดนะคะคือไม่มีอะไรที่จะเสมอกับการเข้าใจพระธรรมการเข้าใจธรรมะ
ใช่ครับถ้าหากนอนหลับนะก็หมายความว่า มืดหมดใช่ไหมครับ
นอนหลับมืดก็ไม่รู้ค่ะอะไรก็ไม่รู้สักอย่างไม่มีเลยโลกนี้ไม่มีเลยหายไปหมด
ทีนี้ ฮะ ทีนี้ทีนี้ ทีนี้ก็มีมีภวังค์ใช่ไหมผมก็เลยบอก
ขณะนั้นค่ะผู้ที่ตรัสรู้ทรงแสดงว่ามีจิตเจตสิกเกิดดับ
ฮะ
แม้ว่าไม่มีการเห็นไม่มีการรู้สึกตัวเลยและจิตนั้นทำกิจอะไรซึ่งต่อไปนะคะเราก็จะศึกษาเข้าใจสิ่งที่มีจริงๆทั้งหมดเนี่ยค่ะได้ถูกต้องขึ้นให้เห็นว่าไม่ใช่ตัวตนยิ่งขึ้น
ครับ
เราถึงเพียงแต่ว่าให้เราพิสูจน์ว่าธรรมะมีจริงๆปรากฏได้กี่ทางเป็นนามธรรม อะไรเป็นรูปธรรมอะไร
ท่านอาจารย์ก็แสดงให้เห็นถึงว่ามีธรรมะที่มีแล้วก็เกิดขึ้นนะครับ ที่เป็นไปในชีวิตประจำวัน รู้สึกว่าการฟังเนี่ยก็เข้าใจนะครับ ว่ามีกำลังปรากฏจริงๆ แต่ว่าความรู้ที่ละเอียดลงไปนะครับ จะอบรมยังไงครับท่านอาจารย์
ค่ะ ในขั้นอนุบาลนะคะ <laughs> ก็คงจะให้รู้มั่นคงว่านามธรรมมีรูปธรรมมีสองอย่างนะคะจนกระทั่งค่อยๆเข้าใจขึ้นแล้วเราก็จะไปพูดเรื่องตามลำดับค่ะแต่ถ้าเป็นสิ่งที่มีจริงก็คิดได้ใช่ไหมคะว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะตรัสรู้อะไร
ก็ต้องสิ่งที่มีจริง
ตรัสรู้สิ่งที่มีจริงในขณะนี้ไม่ใช่สิ่งที่ยังไม่ได้ปรากฏหรือสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นแต่เรารู้หรือยังเห็นไหมคะว่าความต่างของผู้ที่รู้กับผู้ที่ไม่รู้เริ่มเห็นตามความเป็นจริงแม้แต่คำว่าโมหะแม้แต่คำว่าอวิชชาแม้สิ่งนั้นกำลังเผชิญหน้าก็ไม่รู้ตามความเป็นจริง ต้องตั้งต้นอย่างนี้ค่ะ สำหรับหนทางที่จะรู้จริงมีค่ะแต่ว่าต้องเกิดจากการเข้าใจสภาพธรรมะตามลำดับ ถ้ายังไม่มีความเข้าใจสภาพธรรมะที่มั่นคงตามลำดับยิ่งขึ้นนะคะใครจะไปบันดาลให้มีปัญญาระดับนั้นก็เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นประโยชน์ของการฟังก็คือให้รู้เรื่องของสภาพธรรมะนะคะและก็ให้รู้หนทางที่จะทำให้รู้สภาพธรรมะที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริงด้วย แต่หนทางในวันนี้ก็คงจะ ยากหน่อยนะคะเพียงแต่ว่าให้รู้ว่าการรู้ก็คือรู้สิ่งนี้ เพราะฉะนั้นผู้รู้กับผู้ที่ไม่รู้เนี่ยต่างกันแค่ไหน ผู้ที่ไม่รู้ก็ไม่สามารถจะพูดอะไรเรื่องสิ่งที่กำลังปรากฏนี้ได้เลยใช่ไหมคะจะกล่าวว่าอายตนะก็ตามที่อ่านมาเท่านั้นเองแต่ว่าจริงๆแล้วแม้ลักษณะสภาวะที่เป็นอายตนะก็ปรากฏกับปัญญาที่จะต้องสมบูรณ์จนกระทั่งสามารถที่จะละคลายความเป็นเราได้ เพียงแต่ว่าไม่ใช้ชื่อ เพราะว่าสภาพธรรมะจริงๆเนี่ยนะคะขณะนี้ที่ทุกคนกำลังเห็นแล้วไม่รู้หรือว่ารู้ผิดนะคะเห็นอะไรเนี่ยต้องเรียกไหมคะว่าชื่ออะไร ไม่ใช่ว่าเห็นโต๊ะก็ต้องว่าเรียกว่าโต๊ะ เห็น คุณกาญจนาก็ต้องเรียกว่าคุณกาญจนา เห็นคุณแก้วตาก็ต้องเรียกว่าคุณแก้วตาไม่ต้องเลยค่ะทั้งไม่เห็นนี่แหละ แต่ก็ยังรู้ว่าสิ่งนั้นเป็นอะไรฉันใด เวลาที่ปัญญาเกิดแทนอวิชชา ขณะนั้นความรู้นี่ค่ะไม่ได้รู้อื่นเลย แต่รู้ลักษณะความจริงของสิ่งที่ปรากฏแทนความไม่รู้ซึ่งมีอยู่ในขณะนี้นะคะเห็นแล้วก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นจึงเป็นสิ่งต่างๆแต่ถ้าเป็นปัญญาก็คือเห็นแล้วรู้ตามความเป็นจริง แม้ว่าไม่ต้องเรียกชื่ออะไรเลย
จะเรียนถามแล้วก็ขอเสนอแนะอย่างนี้ได้ไหมคะเพื่อที่ว่าคนมาใหม่เนี่ยไม่ต้องดึงคนที่เขาอยู่เก่าๆเนี่ย ก็จะมีสำหรับที่คนที่แบบไม่เคยเข้ามาเลยเนี่ยมาครั้งแรกแล้วก็มาแบบเหมือนก็ชั้นอนุบาลแล้วก็เริ่มกันเลยว่าไม่ทราบว่าจะเป็นข้อเสนอแนะให้ ทางนี้ได้หรือเปล่านะคะขอบคุณค่ะ
ถ้ามีความสนใจนะคะ เราก็จะทำสิ่งที่เราสนใจ และสิ่งที่เราคิดว่าสำคัญแต่ก่อนเนี่ยค่ะอะไรอะไรก็สำคัญสำหรับเรา แต่ว่าเมื่อได้ฟังพระธรรมมาแล้วเนี่ยพระธรรมสำคัญสำหรับเราด้วยหรือเปล่า ถ้าเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะเราก็คงจะมีเวลาให้พระธรรมตามความสำคัญที่มีต่อพระธรรม และก็ตามกำลังของเราที่จะเป็นไปได้ด้วยเพราะเหตุว่าคนที่ยังมีกิเลสเนี่ยนะคะจะให้มีพระธรรมยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเป็นไปไม่ได้ มีใครเป็นไปได้คะ อย่าไปฝืนนะคะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยค่ะเราจะไม่รู้เลยว่ามีธรรมะอย่างหนึ่งนะคะซึ่งทำให้เราเป็นทาสอยู่ตลอดเวลา ไม่ให้เราพ้นไปจากอำนาจของเขาเลยคือความติดข้องความต้องการ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่จะต้องการฟังพระธรรมยี่สิบสี่ชั่วโมง มาแล้วใช่ไหมคะอะไร ค่ะทำให้เป็นอย่างนั้นเพราะว่าถ้าเราไม่ต้องการอย่างนี้เราก็ไปต้องการอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าตามความเป็นจริงคือพระธรรมนะคะให้เราเกิดความเห็นถูกความเข้าใจถูกในสิ่งที่กำลังปรากฏเพราะเกิดขึ้นและปรากฏ แต่ปรากฏสั้นมากเพราะฉะนั้นมีพระธรรมมากมายที่ต่อไปเราจะทราบว่าเป็นจิตประเภทไหนเป็นเจตสิกประเภทไหนเกิดขึ้นเพราะปัจจัยอะไรมีอะไรปรุงแต่งแต่ขณะนี้ทั้งหมดที่คนที่รู้รู้เนี่ยฮะผ่านไปโดยคนที่ไม่รู้ก็ไม่รู้จนกว่าจะค่อยๆรู้ขึ้น ก็แล้วแต่ที่ว่าเราจะมีเวลาให้มากน้อยเท่าไหร่นะคะแต่เป็นผู้ที่มีอธิฐานะคือไม่ใช่ขอแต่เป็นความมั่นคงของจิตที่จะรู้ว่า จะไม่ทิ้งพระธรรมเราอาจจะมีธุระมากหรือบางทีก็อาจจะเป็นเรื่องเร่งด่วนซึ่งเกิดขึ้นปัจจุบันทันด่วนเป็นหน้าที่ที่ต้องทำนะคะแต่เราก็ไม่ทิ้งพระธรรมคือยังไงยังไงในชีวิตของเราก็จะมีการฟังแล้วก็การอบรมเจริญความรู้เท่าที่จะเป็นไปได้อย่างนี้ก็จะมีความมั่นคงขึ้นในการที่จะเห็นประโยชน์สูงสุดคือการเข้าใจธรรมะ
อาจารย์ ท่านอาจารย์พูดถึงเรื่องของความจริงช่วงหนึ่งนะคะว่า สำหรับคนที่แบบว่าอาจจะฟังมากแล้วก็คงจะบางครั้งเนี่ยก็จะเบื่อเบื่อ ซึ่งจริงๆสำหรับตัวหนูเองก็ บางครั้งก็เบื่อเหมือนกันนะแต่ว่า ก็เป็นความจริงที่ว่าความเบื่อนั้นก็ปรากฏขึ้นเป็นสภาพธรรมะที่มีจริงๆในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเบื่อหรือว่าจะไม่เบื่อยังไงก็คือความจริงในขณะนั้นซึ่งแต่ละคนก็ต้องทราบใช่ไหมคะท่านอาจารย์
ค่ะ อันนี้ก็เป็นการถูกต้องนะคะ ไม่ใช่ว่าคนฟังธรรมะแล้วจะไม่เบื่อเลย น่าเบื่อ ไม่สนุกใช่ไหมคะ พาเราไปเล่นที่ไหน ทำอะไรดูนกดูต้นไม้ก็จะดีกว่า เพลิดเพลินดีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ค่ะว่าเพราะความติดในสิ่งที่เราเคยพอใจมาก จะยับยั้งไม่ให้เกิดความเบื่อในสิ่งซึ่งดูเหมือนกับว่าไม่เห็นจะมีอะไรที่จะน่าพอใจเหมือนอย่างรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะใช่ไหมคะ แต่ว่าเราเป็นผู้ที่เห็นประโยชน์ เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เกิดแล้วเป็นจริงเนี่ยค่ะ ไม่มีใครปฏิเสธเลย แต่ต้องรู้ตามความเป็นจริงว่าไม่ใช่เรา ไม่ใช่ตัวตน แล้วก็เป็นธรรมะทั้งหมด จนกว่าเมื่อไหร่เป็นธรรมะทั้งหมดนะคะ เมื่อนั้นก็คือว่าถึงการที่สำเร็จกิจทั้งหลายไม่ต้องมีกิจใดๆที่จะต้องทำอีกแล้ว คือถึงความเป็นพระอรหันต์ ถ้าตราบใดที่ยังไม่ถึงนะคะ ก็จะไม่ทอดทิ้งที่จะยังคงเป็นคนที่อยู่ในเหวลึกไม่ไต่ขึ้นมาสักทีหนึ่ง แล้วก็มืดสนิทด้วยนะคะ ทั้งๆที่มีหนทางที่จะขึ้นจากเหว แต่ไม่ใช่หนทางที่ง่าย และไม่ใช่หนทางที่เร็ว แต่ก็เป็นหนทางที่ผู้ที่ยังเพลิดเพลินอยู่เนี่ยนะคะ ก็อดจะเพลิดเพลินต่อไปไม่ได้ แต่ก็ไม่ทิ้งการที่เห็นประโยชน์ แล้วก็รู้กำลังของเรา อย่างคราวก่อนที่กล่าวถึงว่า กำลังง่วงนะคะ แล้วก็จะฟังธรรมะดีหรือว่าจะหลับดี เห็นไหมคะ ชีวิตประจำวันจริงๆค่ะ มีความเป็นเราที่ต้องการจะหลับ ใช่ไหมคะ อยู่มาตั้งหลายชั่วโมงแล้วยังไม่หลับเลยสักที จะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ หรือจะหลับ นี่มาแล้วค่ะ เครื่องที่จะส่องถึงสัจธรรมความจริงของเรา ว่าตัวเราคืออย่างเนี้ยเดี๋ยวนี้ที่กำลังคิดอย่างนั้น และแม้แต่สติสัมปชัญญะที่ได้อบรมแล้วจะเกิด ถ้ามีปัจจัยก็เกิด ถ้าไม่มีปัจจัยยังเป็นผู้ที่อบรมอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มีจริงที่ได้สะสมมาทั้งหมดก็มีปัจจัยเกิดให้เห็น เพื่อที่จะรู้ว่ากำลังของปัญญาถึงระดับไหน ถึงระดับที่เห็นคุณของปัญญานะคะ สติสัมปชัญญะการรู้ลักษณะของสภาพธรรมะ หรือว่านอนก่อน ใช่ไหมคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่เป็นธรรมดา ไม่ทราบวิทยากรท่านอื่นเป็นหรือเปล่าคะ
เป็นครับ
ครับก็เป็นเหมือนกันครับท่าน
ค่ะเห็นไหมคะ วิทยากรก็เป็น ใครก็เป็นเพราะเป็นความจริง เป็นสัจธรรมซึ่งทุกคนไม่ปฏิเสธเลย แล้วก็รู้ด้วยว่าเป็นอกุศล ดีกว่าที่เราจะไปคิดว่าดีใช่ไหมคะ เมื่อเป็นอกุศลก็คือเรายังมีอกุศลระดับนั้นก็ยังมีอยู่ เดี๋ยวนี้เนี่ยค่ะสำหรับผู้ที่กำลังฟังนะคะแล้วก็เข้าใจบ้างอยู่ตรงไหนคุณจำนงนึกภาพออกไหมคะว่ากำลังอยู่ตรงไหน
ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
เลยคะ
มันมัน
กลางทะเลโอคะ กว้างใหญ่ มืดสนิทมีเครื่องประกอบพร้อมที่จะตรึงอยู่ให้จมอยู่ เราไม่เคยรู้เลยนะคะว่าอาการจะหนักหนาสาหัสถึงระดับนั้น แต่ลองคิดดูค่ะว่าต้องฟันฝ่า ไม่ใช่ว่าคนที่ฟังธรรมะแล้วก็นั่งเฉยๆสบายๆรู้ก็รู้ไม่รู้ก็ไม่รู้นะคะอย่างนั้นก็แสดงว่า เราไม่ได้เข้าใจคุณค่าจริงๆแต่เรารู้กำลังของเราว่าระดับไหนแค่ไหนและเราอยู่ตรงไหน ทะเลของโอคะคืออวิชโชคะ ความไม่รู้กว้างสุดสายตาไหมคะเนี่ยกำลังเผชิญหน้าอยู่แท้ๆก็ไม่รู้ทั้งวันทั้งคืนก็ไม่รู้กี่วันกี่เดือนกี่ปีกี่ชาติก็ไม่รู้ก็อยู่ตรงในทะเลลึกนะคะและถ้า กิเลสอื่นๆก็ยังเป็นเครื่องประกอบตรึงผูกไว้อีกไม่ใช่อยู่มีแขนขาที่จะว่ายน้ำข้ามได้เร็วนะคะแต่ว่าถูกพันธนาการด้วยกิเลสทั้งหลายเพราะฉะนั้นวิริยะคือ การที่เราจะไม่ท้อถอยค่ะ ต้องฟันฝ่าต้องรู้ว่าจะพ้นได้เพราะมีทางแม้ว่าจะเป็นหนทางที่นานแสนนานนะคะไกลแสนไกลแต่เริ่มเดินไปทีละเล็กทีละน้อยก็ต้องถึงเหมือนอย่างมดเนี่ยค่ะบนภูเขาสูงๆก็ยังมีได้ มาได้ยังไงคะขาเล็กๆเล็กกว่าเราตั้งเยอะใช่ไหมคะเราก้าวไปเนี่ยเราได้เร็วกว่ามดตั้งหลายเท่าแต่เราก็ไปเจอมดบนเขา ก็แสดงเห็นว่าถ้ามีวิริยะหรือมีความเพียรขันติเป็นตบะอย่างยิ่งทุกคำเป็นความจริงค่ะตบะที่นี่คือเผากิเลสเผาความไม่รู้ไม่รู้อะไร ไม่รู้สิ่งที่กำลังปรากฏทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจนี่แหละ ไม่ใช่ไม่รู้อย่างอื่นนะคะแต่ว่ามีสิ่งที่ปรากฏพร้อมกับความไม่รู้ที่จากการฟังก็จะทำให้เรารู้จักตัวเองถูกต้องตามความเป็นจริงขึ้น อยู่ในทะเลหรือเปล่ากลางทะเลหรือเปล่าหรือว่าอีกฝั่งหนึ่งคนละฝั่งกับฝั่งของนิพพานคือเป็นฝั่งที่มีกิเลส
สันฐานในเสียงก็ไม่มีมีแค่เสียงลึกเกินที่จะไปคิดแล้วว่ามันเรื่องเก่าเรื่องอะไรที่จริงมันลึกมากครับ
ค่ะก็เป็นผู้ที่ไม่ประมาทนะคะคือยังไงยังไงก็ตามก็รู้ว่า ธรรมะลึกซึ้งอย่าพลีผลามแล้วก็อย่าคิดว่าง่ายอย่าคิดว่าเข้าใจแล้วแต่จะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็คือ สภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ เป็นเครื่องวัดให้รู้ว่าความเข้าใจของเราเนี่ยค่ะระดับไหนแค่ไหน
ขออนุญาตเรียนถามท่านอาจารย์นะครับ สิ่งที่ปรากฏทางตาเนี่ยจึงต้องป้องเฉพาะทางตาเท่านั้น ทำไมหูไม่เห็นหรือว่าทางกายเนี่ยไม่เห็น หรือแม้ทางลิ้นนะครับ ขณะที่จะรู้รสอาหารเนี่ยแม้มือสัมผัสเนี่ยก็ไม่รู้รสทำไมจะต้องปรากฏทางเฉพาะที่ลิ้นเท่านั้น อันนี้ก็เห็นถึงความอัศจรรย์ของธรรมะนะครับท่านอาจารย์แต่ว่าต้องมีปัจจัยหลายๆอย่างที่จะให้เกิดความรู้ทางด้านตาต่างๆด้วยครับเรียนถามท่านอาจารย์
เราก็ได้เข้าใจปรมัตถธรรมพอสังเขปนะคะหมายความถึงสิ่งที่มีจริงก็มีสภาพที่ต่างกันเป็นนามธรรมกับรูปธรรมแม้ไม่ต้องเรียกชื่อข้อสำคัญที่สุดคือธรรมะเนี่ยค่ะไม่ต้องเรียกชื่ออะไรเลยก็เป็นธรรมะที่ใครก็เปลี่ยนลักษณะของธรรมะนั้นไม่ได้นะคะ แล้วก็สภาพที่เป็นปรมัตถธรรมก็มีสี่คือจิตเจตสิกรูปนิพพานแล้วก็ อะไรอีกที่เราควรจะรู้เพราะเหตุว่าเราอยู่ในโลกของการไม่รู้ลักษณะของจิตเจตสิกรูปเลย ไม่รู้ว่าเป็นจิตแต่คิดว่าเป็นเรานะคะเป็นเราเห็นเราได้ยินเราคิดนึกไม่รู้ว่าเป็นเจตสิกแต่เป็นเราสุขเราทุกข์ ไม่รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วนะคะสิ่งที่ปรากฏทางกายมีแต่เย็นหรือร้อนอ่อนหรือแข็งตึงหรือไหวเราก็คิดว่าเรากำลังกระทบสัมผัสชื่อต่างๆตามวิชาการต่างๆจะเป็นการแพทย์หรือจะเป็นอะไรก็ได้อาจจะคิดว่ากำลังจับปอดหรืออะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมคะแต่ว่าความจริงรู้ไหมคะว่าขณะนั้นลักษณะที่แข็ง แล้วแต่ว่าจะเรียกชื่ออะไร ทำไมเราถึงเรียกชื่อต่างกัน เพราะเหตุว่าสภาพธรรมะต่างกันอย่างหนึ่งนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเพราะความจำถ้าไม่มีความจำชื่อต่างๆก็ไม่มี ใช่ไหมคะ เวลาที่เราคิดถึงคำว่าคนเราจะจำอย่างหนึ่งและคิดอย่างหนึ่งพอพูดถึงคำว่าแมว เราก็จะจำอีกอย่างหนึ่งคิดอีกอย่างหนึ่งแม้เสียงจะเพียงสูงสูงต่ำๆนะคะแต่อาศัยความจำทำให้เรามีความคิดโดยที่เราไม่ได้รู้ตัวเลยนะคะว่าขณะนั้นนะคะแท้ที่จริงแล้วต้องมีความคิดถึงสิ่งที่กำลังปรากฏด้วย เพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากนะคะก็คือสิ่งที่กำลังปรากฏทางตาในขณะนี้ค่ะ ปรากฏเสมือนไม่ดับเลย ปรากฏเสมือนว่าสืบต่อจนกระทั่งเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด เพราะเหตุว่าสภาพที่เกิดดับไม่ได้ปรากฏ และก็การเกิดดับสืบต่ออย่างเร็วนี่นะคะทำให้มีรูปร่างสันฐาน มีความทรงจำในสิ่งที่ปรากฏ ทันทีที่เห็นนะคะจำได้เลยไม่ต้องเรียกชื่อไม่ต้องพูดออกมาเป็นคำรู้ทันทีว่าสิ่งนั้นเป็นอะไร เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าขณะใดก็ตามนะคะที่มีลักษณะของสภาพธรรมะปรากฏ ลักษณะของสภาพธรรมะเป็นธรรมะเป็นปรมัตถธรรม แต่ความคิดนึกจากการจำ ขณะนั้นนะคะเรื่องราวต่างๆที่มีและก็เป็นสิ่งสำคัญเหลือเกินเนี่ยนะคะไม่ใช่ปรมัตถธรรมแต่จิตที่คิดเป็นปรมัตถธรรมเรื่องราว รูปร่างสันฐาน ที่เราจดจำไว้ทั้งหมดนะคะเป็นแต่เพียงความทรงจำในเรื่องราวของสิ่งที่ เป็นปรมัตถธรรมที่เคยเห็น เพราะฉะนั้นก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ไม่ใช่ปรมัตถ์คือบัญญัติ หมายความถึงความคิดนึกรูปร่างสันฐานหรือว่าความทรงจำใดๆก็ตามทั้งหมดนะคะซึ่งไม่ใช่เป็นสภาวะธรรมะที่มีจริงๆที่กำลังปรากฏ ถ้าจิตไม่เกิดคิดถึงเรื่องหนึ่งเรื่องใดเรื่องนั้นจะไม่มี เพราะฉะนั้นทุกเรื่องที่กำลังมีเนี่ยนะคะในขณะนี้ที่กำลังคิดจิตคิดถึงเรื่องราวความทรงจำของสิ่งที่เคยผ่านมาแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ยังจำได้อยู่เป็นบัญญัติเป็นแต่เพียงการคิดนึกถึงสิ่งที่เคยได้ยินได้ฟังหรือเคยพบมาแล้วเท่านั้น อันนี้ถ้าเราใช้คำว่าบัญญัติคืออะไรแล้วตอบไปง่ายๆก็เหมือนเราจะเข้าใจแต่มาจากไหนตรงไหนเมื่อไหร่ขณะไหนจะทำให้เราเข้าใจขึ้นนะคะว่าขณะนี้อะไรเป็นปรมัตถ์และอะไรเป็นบัญญัติ
ผมต้องพูดถึงเรื่องเสียงอีกทีครับที่พอผม คำสรรเสริญในเสียงก็ไม่มีคำนินทาก็ไม่มีคำด่าคำว่ามีก็มีแค่เสียงแต่อะไรทำให้เราปรุงแต่งมาถึง เป็นสุขเป็นทุกข์ได้ในเสียง
ถ้ากล่าวโดยย่อนะคะคือจิตคิด ขณะใดที่จิตคิดถึงรูปร่างสันฐานของสิ่งที่เคยเห็นเคยได้ยินเป็นต้นนะคะเป็นเรื่องราวต่างๆเรื่องราวต่างๆทั้งหมดเนี่ยค่ะ ไม่ใช่ปรมัตถธรรมเป็นแต่เพียงขณะที่จิตจำเรื่องราวสันฐานของสิ่งที่เคยปรากฏเท่านั้นเพราะฉะนั้นก็มีสภาพธรรมะที่เป็นปรมัตถธรรมกับสภาพที่ ขณะที่จิตกำลังคิดเป็นเรื่องราวต่างๆ
อาจารย์ครับแล้วทำไมสัญญาเจตสิกเนี่ยเขา มันเขายอดเยี่ยมเหลือเกินครับ จำสันฐานของเสียงซะจน
ค่ะมีคำตอบไหมคะ เพราะเป็นลักษณะของสัญญา ใครก็เปลี่ยนลักษณะนั้นไม่ได้ ใช่ไหมคะ จะให้จิตจำไม่ได้จิตไม่ได้มีลักษณะจำจิตเป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้แจ้งลักษณะของสิ่งที่ปรากฏ ซึ่งภาษาบาลีใช้คำว่าอารมณ์หรืออารมณะ อารมณ์เป็นภาษาไทยนะคะสิ่งใดที่จิตกำลังรู้สิ่งนั้นเป็นอารมณ์คือสิ่งที่ถูกจิตรู้ เพราะฉะนั้นจิตไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากเป็นสภาพที่รู้แจ้งในลักษณะของอารมณ์ที่ปรากฏ ที่เราเห็นเป็นคนต่างๆเนี่ย ถ้าจิตไม่เห็นไม่รู้แจ้งในความต่าง จะรู้ได้ไหมคะว่าเป็นหลายคน ต้นไม้หลายดอกไม้อะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นก็เห็นได้ว่าแม้แต่ความจำเนี่ยนะคะต้องอาศัยเกิดกับจิตที่รู้แจ้ง ลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏให้จิตรู้แต่จิตไม่มีหน้าที่จำที่ว่าทำไมช่างจำได้มากมายเหลือเกินจำได้วิจิตรจำได้ทุกเรื่องตั้งแต่เป็นเด็กมานิทานกี่เรื่องก็ยังนึกออกคำโคลงคำกลอนอะไรก็คิดออก เพราะอะไรเพราะสัญญาเจตสิก ทำไมจึงเป็นอย่างนั้นก็เพราะเป็นสภาพที่จำเปลี่ยนลักษณะสภาพของธรรมะแต่ละอย่างไม่ได้เลยสภาพที่จำก็มีหน้าที่จำเท่านั้นทำอื่นไม่ได้ โกรธไม่ได้สุขไม่ได้ทุกข์ไม่ได้แต่จำได้
เพราะว่าเขาคงมีบทบาทมากนะฮะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงยกขึ้นมาเป็นสัญญาขันธ์เป็นกองกองหนึ่งเลย
ค่ะพอพูดถึงขันธ์ด้วยคำว่ากองก็จะได้เพิ่มเติมสำหรับวันนี้ว่าธรรมะที่เกิดดับมีจริงใช่ไหมคะเพราะเกิดแล้วแล้วก็ดับไปแล้วด้วยแล้วก็มีปัจจัยเกิดอีกแล้วก็ดับไปอีกนะคะแต่ไม่เปลี่ยน คือรูปทั้งหมดทุกรูปมองเห็นหรือมองไม่เห็นก็ตามเป็นรูปจะเป็นนามธรรมไม่ได้จะมากลายเป็นสภาพรู้ไม่ได้เลย ไม่มีใครเห็นเสียงไม่มีใครเห็นกลิ่น เพราะฉะนั้นกลิ่นเป็นรูปเพราะไม่ใช่สภาพรู้กลิ่นในอดีตกลิ่นปัจจุบันกลิ่นที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็เป็นลักษณะของกลิ่น